ใหญ่ไม่ใหญ่ทุกกลุ่มทุกกลุ่มเนาะนะครับตา
บาทอยู่ทางคุณบาทอยู่ทางคุณ
คงจะได้เตรียมดอกไม้สวยๆเตรียมงามๆมาเพื่อว่าได้น้อม
บาทอยู่ทางคุณบ่
มุทิตาสักการะ หรือว่าขอบุญขอพรน้ำเพลินมื้อนี้ถือว่าเป็นมือสันวันดีของพี่ของน้อง
โอ้นี่เดี๋ยวบาท
ของชุมชนตำบลกุดแห่เฮา ที่มีเจ้าคณะ เลยเดือนสัญญาบัตรพยศถือว่าเป็นพระครูชั้นโทเนาะเนื่องจากว่าวันที่ 28 เดือนธันวาคมที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ไปรับสัญญาบัตรพัดยศกุละอยู่ทางวัดพระธาตุพนมวรวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจังสันแล้วก็ได้ ประชุมกรรมการหลายฝ่ายบอกพี่บอกน้องเล่าพี่เล่าน้อง ทุกหม่องทุกบอนทุกกลุ่มทุกกลุ่มบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ที่ เตรียมตนเตรียมโตได้ดอกไม้ธูปเทียนงามๆนะครับมา ได้แสดงความ เคารพหรือว่ามามุทิตาสักการะ
ใช่หรอบ่
ต่อพระครูชยสิทธิคุณเพิ่นเด้อนะครับจังไดก็ถือว่าเฮาได้ ห่มโพห่มไส้ห่มบักใจผู้ละเป็นที่เพิงทางใจของพี่ของน้องที่เพิงทางสายบุญสายทานของพี่ของน้อง
อยากถึงแล้วเนี่ยดิ
ชาวตำบลกุดแห่เฮาเพราะว่าหนึ่งละเพิ่นได้เป็น เจ้าคณะตำบลกุดแห่
โอ้เย็น
ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดภูถ้ำพระเนาะ
เห็นตะเล่อยู่อ่ะ
นะครับพี่น้องเฮาเด้อนะครับคิดว่า
เห็นรถตะเล่อยู่อ่ะ
พ่อที่จะเป็นไปได้เพราะว่าจะเป็น
บ่โอ้อยู่น้ำกันว่ะ
น้ำเป็นขวดเป็นแพ็คพ่อให้แม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ฉันได้ดื่มในมือการมืองานเพราะว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนตลอดถึงจตุปัจจัยเด้ออยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแห่งดีผู้ค่าเพราะว่าจะได้อยู่ให้เพิ่นปะพรมน้ำมนต์ให้เนาะนะครับผู้ละปะพรมน้ำมนต์เป็นกลุ่มเป็นก้อนสาธุสาธุนำกันงามๆจังไดจังไดพี่น้องบอกพระเขามาว่าเป็น
โอ้ ตอบเตียบ โอ้กูติ๊กเจ้าสิไปใส่
น้ำเป็นในเป็นเครื่องดื่มจังไดได้บอกว่าจัดว่าบ่ขัดศรัทธาผู้ค่าแล้วแต่พี่แต่น้องแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเด้อ
สิไปหน้าว่าพ่อเห็นอ๋อ ประนมมือก่อนลูก
คิดว่าพอที่จะเป็นไปได้เนาะนะครับเพิ่นว่าทำท่านให้พระธรรมอันล้ำค่าอย่าได้เยียงซอยน้อยคือคอยตะฟังตองเพิ่นว่าขล่ำแล้วแต่พี่แต่น้องเฮาเด้อคิดว่าพอที่จะเติมเต็มให้เจ้าของไปได้เนาะนะครับจังไดจังไดก็ให้พี่น้องได้พากันพบน้ำรอเอาไว้พ่อได้เดินทางทางได้ตักกินบัดย่ามหิวได้เปิดกินบัดย่ามฮ้อนให้พี่น้องได้พากันก่อศาลาเอาไว้พ่อให้หมู่ม่วนสงฆ์ได้พักจำพรรษาได้เพิ่งพิงย่ามฝนฟ้าให้พี่น้องได้ซอยพากันย่อพาผู้เฒ่าพยุงเล่าให้โฮมซาคุณพระที่ทรงอยู่ให้สู้คำว่าที่เหมาะที่ควรที่เหมาะที่สมเนาะนะครับบริการได้ตกลง
เออ เอา หัดพ่อพานไหมคะ นี่ว่ะ รถพญลี นำขบวน เย็น ไปกับไผเนี่ย
ผู้เดียว <laughs> ไปผู้เดียว เออ